ถ้าไม่มีพระรัตนตรัยถ้าไม่มีธรรมะ ไม่มีวันครบรอบ 2 ปีของวนิกับแฟนแน่นอน ซึ่งก็คือวันนี้ ก่อนหน้านี้วันนี้จะมีความคิดว่าอยากจะเลิกกับแฟนอยู่ตลอด มีความคิดนิสัยบางอย่างที่แตกต่างกันสุดขั้ว วันนี้อยากจะบอกว่า วันนี้ไม่ได้ไปเรียนเรื่องความสัมพันธ์ที่ไหน ไม่ได้ไปเรียนอะไรศาสตร์ไหนบนโลกใบนี้ ธรรมะคือ the best ของทุกๆเรื่องที่สามารถเอามาใช้ได้ทุกเรื่องจริงๆ ที่เห็นผลลัพธ์จริงๆ ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ที่วันนี้ให้ความสำคัญมากๆในชีวิต ธรรมะคืออย่างเดียวที่ช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ได้ ซึ่งการพัฒนาความสัมพันธ์มันไม่ใช่การโฟกัสที่ตัวเขา แต่มันคือการโฟกัสที่ตัวเอง ตัวเราจะ เลิกงี่เง่ายังไง ตัวเราจะใจกว้างได้ยังไง ตัวเราจะเข้าใจในทุกๆเรื่องได้ยังไง ซึ่งธรรมะสามารถช่วยตอบได้ทุกอย่าง ตอบด้วยตัวเอง ด้วยการเข้าไปค้นหาภายในตัวเอง เข้าไปรู้ถึงจิตใจตัวเองว่าสิ่งไหนมันเกิดขึ้น สิ่งไหนมันดับไป ทำให้เราไม่เข้าไปยึดในอารมณ์ของเราที่เราเกิดความน้อยใจ เราเกิดความคาดหวัง เมื่อเราไม่ได้เข้าไปยึดมันแล้ว เราก็จะไม่ได้ทะเลาะกับแฟน แล้วเราก็จะมีความสุขมากขึ้น และความสัมพันธ์มันก็จะดีมากขึ้น วันนี้เคยไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น วันนี้ก็ได้เข้าใจ เพราะธรรมะ โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องอธิบายเลยด้วยซ้ำ เพราะธรรมะอธิบายทุกอย่างหมดแล้ว ในสิ่งที่เขาเป็น ในสิ่งที่เราต้องเจอ ในสิ่งที่เราทุกข์ ในสิ่งที่เราเหมือนเคยน้อยใจต่อโชคชะตาว่าทำไมเราไม่สมหวัง ธรรมะตอบให้ทุกอย่าง ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องไหนเกี่ยวกับเรื่องความรักลองคอมเมนต์มา เดี๋ยววนิจะลองตอบให้นะคะ